อันนี้ไม่ใช่สวนสัตว์ผมนะ แต่มีคนหนึ่งที่เขาสร้างสวนสัตว์ได้อลังการมาก ซึ่งผมก็เข้าใจผิดอันนี้เป็นแค่ท่อนไม้ตกแต่ง แต่จริงๆมันเหมือนท่อนไม้ที่เอาไว้แบบเหมือนเป็นกรงอะ เอาล่ะช่างมาเถอะ นี่คือกรงของเอ่ม เอ่มนาคนะฮะนาค อันนี้กรงของแรคคูน ทำไมกรงแรคคูนมันน้อยจัง กรงแรคคูนที่ผมรู้จักไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้กรงม้าลาย ส่วนนี้กรง เอิ่มจิงโจ้ อืม กรงม้าลายอีกที แล้วก็โอ้อันนี้น่าจะเป็นกรงนกสัตว์ปีกนะ กรงสัตว์ปีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันนกกู้ เอ้ยไม่ใช่ นกฮูกมาคอ เอ้ยไม่ใช่นกมาคอนี่ red sunflower มาคอหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ อันนี้กรงนกยูง อันนี้กรงกรงเสือ แล้วเขามีเสือแค่ตัวเดียวด้วยนะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยไม่น่าใช่ตัวเดียวละ อันนี้กรงช้าง ว้าว นี่แหละสวนสัตว์ที่ผม นี่คือสวนสัตว์ในสวนฝันใน ฝันผม อันนี้น่าจะเป็นไฮยีน่านะ ไม่รู้ อันนี้กรงเต่า อันนี้กรงโคอาล่ามาร์ช อันนี้กรง เออ มันคือ เออสวนสัตว์ของคนนี้นะฮะ ที่ผมแอดไปเนี่ย กรงยีราฟ อันนี้กรงนกกระจอก อันนี้กรง กรงอะไรวะเนี่ย กรงเสืออะไรสักอย่าง อันนี้กรงหงส์หรือหรือกรงห่านหรือกรงเป็ดก็ไม่รู้ นี่กรงตัวกินมดนะฮะ นี่เอ่อที่กินอาหารกับที่สุปพันธ์ อ๋อ นี้กรงลูกเจี๊ยบกรงลูกเป็ดนะฮะ กรงแฮมสเตอร์ อันนี้กรง วัว อันนี้กรงเอ่อ เขาเรียกว่าละมะ อันนี้กรง กรงกวางนะฮะกรงคาบิบาร่า น้องคาบิบาร่านะฮะ น้องคาบิบาร่าอยู่ตรงนี้ นี่แหละสวนสัตว์ในฝันของผมต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่สวนสัตว์แบบเพื่อนบ้านผมกับผมเนี่ยเอ้ย เหมือนเขาจะมีทุกตัวเลยนะ ยกเว้นโยนิคอน เพราะมันเติมไอโยนิคอน คน ที่เอาเปรียบคนเลย ฉันจะกลับสวนสัตว์ตัวเอง โอ้ยเนาะ อันนี้บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ อี พี นะฮะ มันคือ อี พี ที่ น่าจะ สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดห้า อะไรก็ไม่รู้ อันนี้กรงผมนะฮะ นี่กรง กรงเอ่มแรคคูน อันนี้กรงที่เพิ่งมาใหม่นั่นก็คือกรง กรงของเมมอดอะไรสักอย่าง แล้วก็เหมือนเดิมเลยฮะ เอาละ อี พี สองจุดหนึ่ง หรือสองหรือสามจุดหนึ่งจบ